วันนี้วันเสาร์นะวันเสาร์ที่10 พฤษภาคมพุทธศักราช 2568 เป็นวันทำการศึกษาวิชา อายตนยมกะกาล5 ปุคคละ ณ อทว วันนี้เราจะเริ่มศึกษาที่คู่ขาจักขากับฆานา หนังสือหน้า273เอกสารหน้า6เป็นคู่จักขากับ ฆานา สันนิษฐานจักขากำลังเกิดจะเขียนฝั่งนี้นะ จักขาเกิดที่กากับรูป สังขยะก็จะเป็นการกลับ เราก็เลยต้องหาองค์ธรรมเตรียมไว้เลย ว่ากาไป สี่ รูปไป สาม โอเคนะ สังขยะต้นแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่ ฆานาจักไม่เกิด แสดงว่าการรูปนี้ต้องเป็นใคร ที่ฆานาจักไม่เกิด ปัจฉิ ต้องเป็นการรูปที่เป็นปัจฉิก่อนเลยนี่ ฉิปะอุ ขาอะไร รู้ได้ไงว่าขาเกิด นี่ จะขากำลังเกิดนี่ต้องเป็นขาเกิดขาเกิดนะ ต้องใส่ขานะ ฆานาจักไม่เกิด ก็หมายถึง สองคนนี้นะ ฆานาจักไม่เกิดกับเขาอีกแปลว่า หนึ่งเขาต้องเป็นปัจฉิ ถูกไหม ถ้านี่ไงฉิปะอุ สอง ต้องไปเกิดในภูมิที่คานาเกิดไม่ได้ กามไปไหนจึงจะไม่มีคานา กามไปโรคไปอโรคอาสารไม่เอานะเพราะตะเลิด โรคไป โรคไป อโรค รวมเป็นอะไร รวมเป็นกามรูปไป
กาม ไปรูป
รูปไปอรูป เราจะไม่ใช้คำว่าปัญจ ไปอรูปใช่ไหม เราจะใช้คำว่ากามรูป ไปอรูปนะ แล้วก็ในเนี้ยมันมีซ้ำเราจะไม่ใช้คำว่ากามรูป ไปรูปอรูป ในเนี้ยมันมีไทยซ้ำอยู่ ปัจจุบันก็ภูมินี้อนาคตก็ภูมินี้อีกรูป รูปไปรูปซ้ำ ถ้ามีซ้ำ ต้องแยกชุดองค์ธรรม แทนที่เราจะเขียนว่า กามรูปไปรูปอรูป ใช่ไหม ด้วยความที่รูปเนี่ยไปรูปซ้ำมีคนซ้ำเกิดขึ้นต้องแยกนะ มันก็เลยเป็นอย่างนี้ กามไปรูป ความจริงมันต้องกาม ไป ถูกต้องไหม กามไปรูปก่อน ใช่ไหมกามไปรูปก่อน แล้วก็รูปเนี่ยไปรูปซ้ำ แล้วจากนั้น กามรูปไปอรูปรวมได้กามรูปไปอรูป รวมได้เพราะอะไร เพราะไม่มีใครซ้ำหน้าใหม่เหมือนกันทั้งคู่ นี่กามรูปขาเกิดไปอรูป โยมมาเรียกว่าคู่กันนี่น่าถาม ยาก ถามยากหรือตอบยาก ถามง่าย แต่ตอบ ยาก แม่ชีภาวนาว่า ยากแล้วมันจะได้ไง ต้องภาวนาใหม่ภาวนาว่าง่าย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  ก็ชื่อว่าภาวนานี่ภาวนาว่ายาก ใช่ รู้ เป็นปฏิปุ ใช่ไหม หนังสือหน้า 273เอกสารหน้า7สันนิษฐาน คานา จักเกิด คานาจักเกิดนี่อาตมาต้องออกไปที่ปลายก่อน ต้องไหม ดีเราก็ฉลาดใช้นะใช้คำว่าดี ไม่ใช่คำว่าต้อง มาดูนะมาดูครับ คานาจักเกิด อนาคตเนี่ยใช่ไหม อันนี้เป็นฝั่งนี้เป็นฝั่งสันนิษฐานนะ ฝั่งนี้เป็นฝั่ง สังตยะ แล้วก็ฝั่งสังตยะหรือปัจจุบันตอนเนี้ย ก็จะเป็นองค์ธรรมเนี่ย องค์ธรรมหลักคือปัจจุบันเนี่ย อันนี้เป็นเขาเรียกว่า องค์ธรรมเสริม องค์ธรรมที่ช่วย องค์ธรรมช่วยก็แล้วกัน ช่วยให้รู้ว่าได้แก่ใครบ้าง คานาจักเกิดเราต้องมุ่งไปที่ภูมิที่คานาเกิดได้คือ กาม คานาเนี่ยในอนาคตเขาจะไปเกิดที่กามนั่นแหละคานา ในอนาคตเกิดที่กาม แต่ องค์ธรรมจริงๆเขาต้องการทราบว่าแล้วปัจจุบัน ได้แก่ใครบ้าง ปัจจุบันได้แก่ใครบ้างที่อนาคตจะไปเกิดในกามแล้ว มีคานา เข้าใจไหม เราก็เลยต้องเขียนว่า คนที่จะไปเกิดในกามเนี่ยมี สี่ หนึ่งก็คือคนที่กำลังเกิดกำลังตายในกามสองก็คือคนที่กำลังเกิดกำลังตายในรูปสามก็คือคนที่กำลังเกิดกำลังตายในอาสันสี่ก็คือคนที่กำลังเกิดกำลังตายใน อรูปเราเนี่ยตายแล้วไปกามได้ไปกามได้ อ๋อเลยนะ ตั้งนานใช่ไหม สังตยะท่อนแรก ต้องการองค์ธรรมที่แต่จักขาไม่ใช่กำลังเกิด ไปดูที่นี่นะ อนาคตไม่ต้องไปดูแล้วนะ ดูที่นี่ จักขาไม่ใช่กำลังเกิดก็ต้องเป็นกำลังตายไหม ตายในกามตายในโลกตายในอาสันตายใน อรูปขาตายมาครบไหม ครบก็ต้องเป็น สังจักสังจัก นะสังจักนะ แต่เวลา เขียนออกมาเป็นองค์ธรรมเนี่ย แม้วิสัชนาจะรวมว่าสัพเพสังจรกานังก็ตามนะ แต่เวลาเขียนองค์ธรรมเราเขียนแบบละเอียด ในเนี้ยในตายสี่ภูมิเนี่ย มันมี ซ้ำด้วยไปเกิดซ้ำก็คือกาม ซ้ำกาม ถ้ามันมีการซ้ำเกิดขึ้นเนี่ย หรือในองค์ธรรมถ้ามีใครซ้ำเนี่ย ต้องแบ่งเป็นสองชุด อันนี้คือชุดซ้ำ กามขาตายไปกามซ้ำตอนนั้นก็จะเหลือรูปขาตายอสังขาตายอรูปขาตายไปกามจะแยกแบบนี้ ทั้งสองชุดเนี่ย สังจ่าหมดเลยเห็นไหม กำลังตายในกามกำลังตายในรูปกำลังตายในอสังกำลังตายใน ทำทีหลังจากสอบเสร็จแล้วแบบ ค่อยๆฝึกไป ไปดูนะไปดู ปัจจนิกใช่ไหมเนี่ย นี่คู่เดียวใช่ไหมเนี่ย ปุจฉาเดียวใช่ไหม โอ้โหยาวขนาดนี้หน้าไหม
ไม่น่าออกเลย
หน้าเอาออกไหม
ไม่เอา ไม่น่า
เอาออกไป
เอาออกไป
คำสอนพระพุทธเจ้าโยมอารยา หนังสือหน้า308เอกสารหน้า8นะ307
คือ9 8
ใช่ตอนอ่าน307ไป308เฉยเลย โยมราชมี ยังมีลมหายใจอยู่ป่ะ มันมีนะ
ไม่กล้าหายใจแรงค่ะกลัวเชื้อโรค
ตัวจากเราเลย จากเราเลยเขาก็มีอยู่แล้วไง
อืม
หน้า307ไม่ใช่308เอามาดูนะ สันนิษฐานจากขาไม่ใช่กำลังเกิด ลักษณะอย่างนี้ก็ต้องจัดเต็มใช่ไหม จัดเต็มเพราะอะไร เพราะอะไร
อยากมี
เพราะอะไร ทำไมจัดเต็มนี่เขียนได้ใช่ไหม จัดเต็มเพราะว่าเขาเป็น
ไม่ใช่กำลังเกิด
สันนิษฐาน โอ้โห แต่ของไม่เสียนะของไม่เสีย เพราะเขาเป็นสันนิษฐานไงถ้าสันนิษฐานที่จัดเต็ม ถ้าเป็นสันตยะจัดตาม
จะตาย
จะตามสันนิษฐานเนี่ย สันนิษฐานมีให้เท่านี้ก็เอาไปเท่านี้
จะมาเป็น
จะมาเป็นใหญ่เหมือนสันนิษฐานได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นี่ตอนนี้จักขาไม่ใช่กำลังเกิดเป็นสันนิษฐานอยู่ จัดเต็ม ก็คือองค์ธรรมของจักขาไม่ใช่กำลังเกิดมี3ชุด ลืมไปแล้วสิท่า ลืมไปยัง มีกตกำลังตายสังจะบกพร่อง3คนเกิดไม่ได้ในอสันอรูปขา
ขาเกิด
เกิด อันนี้ก็ขาเกิดถูกต้องนะ สังจะขาตายบกพร่องขาเกิด กมนก็ ขาเกิดนี่คือองค์ธรรมของจักขาไม่ใช่กำลังเกิดแบบเต็มรูปแบบเต็ม พิกัดของเขาเลย แต่ว่ายังไม่ใช่องค์ธรรมจริง องค์ธรรมจริงเนี่ยต้องถามสังสยะ ว่าสังสยะท่อนแรกต้องการองค์ธรรมแบบไหน สังสยะท่อนแรกบอกว่าต้องการองค์ธรรมที่ คานา จะเกิด นี่เมื่อกี้ปัจจุบันฝั่งนี้ไปแล้วใช่ไหม ใช่ไหม ปัจจุบันฝั่งนี้ เมื่อกี้ปัจจุบันไปแล้วนะ ตอนนี้ก็อนาคตเนี่ย สังขยะเป็นอนาคตใช่ไหม เราก็ต้องมาเขียนว่า กามตายแล้วไปไหนรูปตายแล้วไปไหนอสันตายแล้วไปไหนอรูปตายแล้วไปไหนกามไป
กลางเข้าไป
เท่าไหร่
สี่
สี่ รูปไป
สาม
สามอสันไป
หนึ่ง
เดี๋ยวมีคนถามว่าใครเขียนตอบว่าอาตมาเขียน ไม่ใช่อาตมาเขียนนั่นนะโยมครู ชื่ออะไรนะ
วานิดา
ทำไมหายได้ขนาดจำชื่อคนได้เลย
เรียนมาตั้งกี่ปีแล้วเนี่ย เรียนมา เมื่อไหร่เล็กนะ
รูปไป สอง นะ การไปสี่นี่รู้กันเพราะมันมีแค่สี่ รูปไปเท่าไหร่นะ
สาม
ถ้าไปรูปอ่ะ ในตรงนี้จะงงๆอยู่นะ
ก็เป็นสาม
จากรูปไปได้สาม
มีลูกสาม
เว้นอสัน ถ้าจะไปรูปอ่ะไปได้
มีละออง
ไปแล้วครับ
หมุนไปข้างนอก มาดูหน่อยนะมาดูหน่อย เปิดแล้วนะเปิด
ไปแล้วครับ
ต่อไปเป็น ปัจจนิกนะ อะไรนะ ในหนังสือเป็นอะไรนะ ผิดใช่ไหมตรงนี้ ก็เป็นการสั่ง แก้เลย ตัวเลขก็ต้องเลข3ตรงนี้ใช่ไหม ไป ได้ไปไหน เป็นปฏิปุปัจจนิกนะ ของจักขาคานา สันนิษฐานคานาจะไม่เกิด คานาจะไม่เกิดก็ต้องเป็น ฝั่งนี้ฝั่งนี้ใช่ไหม ใช่ไหม ฝั่งนี้ แล้วก็ บุคคลที่จะไม่เกิดแน่นอน เป็นเหตุให้คานาก็จะไม่เกิดกับเขาด้วยเพราะเขาไม่เกิดเนี่ย คือสามคนนี้ ซึ่งสามคนนี้เนี่ย เขาไม่มีอนาคต อยากเป็นนะอยากเป็นนะ เป็นคนไม่มีอนาคตอ่ะ ไม่มีอนาคตทางด้านการเกิดอีก มีไหม เนี่ยเขาไม่เกิดอีกแล้วนะ ปัจฉิสาม อยู่ในสามภูมิ เราจึงเรียกว่าฉิสามภาษาย่อๆ ก็คือกามสองขารูปสองขาอรูปสองขา นี่นะ ถ้าเป็นปัจจนิกการสามเขามาก่อน และแน่นอนกว่าเพื่อนเคยบอกว่าไงนะ ถ้าการหนึ่งปัจจนิกสังจัก การสองปัจจนิก อ๋อนึกว่าจะจำอะไรไม่ได้ การสามปัจจนิก
สี่ ปัน
ไม่ใช่คำอาตมา คำอาตมาว่าการหนึ่งสังจากการสองสุทธาการสามภวิกา ใช่ไหม จำได้ไหม เอาเป็นว่า เคยจำหรือเปล่า ถ้าเอาเป็นว่าเคยคิดจะจำบ้างไหม เคยบอกว่าไงนะ การหนึ่ง สังจาก การสอง สุทธา กาล3 ทวิกะ โยมวันไม่ออกมาเขียนให้เลยต้องเขียนเอง เคยเห็นลายมืออาตมาไหม โอเคไหมเนี่ยพอใช้ได้
สวย
สวย
ไม่ดูแล้วเหมือนลงอาคม
มีมันฝังโอเค ใครยังไม่เห็นเคยเห็นลายมือตอนนี้ถ่ายภาพไป
ทำไมนะ ไม่ใช่เพราะมันติดของลูกปู่ไงต้องสั่ง
โยมวัน
เอามัน
ศีรษะโยมไปบางกล้องนะ
บาง
มีอะไรแก้ไหมโยมกัญญา
ไม่บาง
ชื่ออะไรนะกัญญารัตน์
ยาพา
กัญญาพัฒน์ มีอะไรแก้ไหม
ตามพระอาจารย์ มันเป็นการสาม
เมื่อกี้เขายังไม่มา เมื่อกี้อาตมาให้เขาไปดูพื้นว่า ฝนมันสาดในตัวลื่นให้ไปดู เขาก็คงไปดูเฉยๆมั้ง
ไปทำเจ้าค่ะพระอาจารย์ไปปูให้หมดเหมือนที่พระอาจารย์บอก ตรงไหนที่มันจะ
เรียนมาให้แค่ไปดู
ไปทำ
ให้เขาทำเกินนะ
ไปทำ
ทำเกินว่าเจตนาเขาดี เดี๋ยวมันลื่นได้